วิธีบำรุงอ้อยตอนะครับบำรุงอย่างไรวันนี้ครูแม็กมีคำตอบให้ครับ อันนี้แปลงของครูแม็กนี่แปลงนี้นะครับก็คือเป็นอ้อยตอที่หนึ่งก็คือปลูกปีกายนี้ตัดไปขายแล้วได้อยู่ประมาณยี่สิบห้าตันต่อไร่ไม่ถึงสามสิบตันเพราะว่าแปลงนี้ก็ไม่มีระบบน้ำเหมือนกันใช้น้ำฝนอย่างเดียวครับขาดแค่ระบบเดียวนะฮะแล้วก็วิธีการบำรุงทำอย่างไรครับอันดับแรกนะครับเราต้องตัดนะครับตัดอ้อยเนี่ยให้ถึงระดับระดับดินไม่ให้มันสูงเกินไปครับไม่ให้สูงเกินไป นะ เนี่ยไอ้ตออ้อยอย่างเงี้ยถ้าหากว่ามันสูงเกินไปนะครับเนี่ยมันอ้อยมันจะมาแตกถ้ามีตาตรงนี้มันจะแตกออกมาอย่างเงี้ยครับแล้วไอ้ที่มันแตกเหนือดินเนี่ยมันไม่โตมันไม่โตนะครับมันเป็นอ้อยฝอยมันจะกลายเป็นวัชพืชเมื่อมันโตขึ้นมาแล้วไอ้อ้อยที่มันแตกเหนือดินเนี่ย มันจะ เล็กเล็กเล็กลงเล็กลงแล้วก็ตายไปในที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้ ถึงระดับดินแล้วถ้าเกิดว่าอาจ้างคนตัด เขาตัดให้สูงทำอย่างไรครับเราต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะครับใส่ใบเลื่อยวงเดือนนะครับไล่ตัดอีกทีนึงถ้ามีเวลานะครับตัดเพื่อให้เสมอดินจากนั้นถ้ามีระบบน้ำครับให้ขึ้นน้ำทันที เพื่อให้อ้อยได้แตกกอได้เร็วนะครับและเนี่ยตัวนี้อ้อยตรงนี้ของคุณแม่ก็อยู่ประมาณสองเดือนกว่านะครับตรงนี้นะฮะมันอาจจะไม่สูงก็จะท่วมหัวแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำให้ นะฮะแล้วก็ เมื่อเรามันแตกออกมาแล้วนะครับ สำหรับใบอ้อยนะครับใบอ้อยเนี่ยคุณแม่จะไม่ ไม่เผา เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นกับดินนะครับเมื่อเวลาฝนตกมามันจะได้ชุ่มชื้นนานแล้วก็มันจะไม่ให้หญ้ามันขึ้นรกแปลงนี้คุณแม่ไม่ได้คุมหญ้านะครับไม่ได้คุมหญ้า เห็นไหมครับ มีแต่ใบอ้อยครับใบอ้อยเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปครับย่อยสลายไป บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะ แล้วปุ๋ยใส่ปุ๋ยยังไงถ้าหากว่าเป็นอ้อยตออย่างเงี้ยครับหว่านเลยหว่านเลยรากมันไปถึงกันหมดแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะลงริปเปอร์ได้เพราะว่ามันคาใบอ้อยบางสวนนะครับถ้าให้ดีก็คือใช้อ่า เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องจักรนะครับอ่าก็คือตัดใบอ้อยอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ครูแม็กไม่มีเครื่องจักรครับก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะฮะมันข้อดีก็คือใบอ้อยเนี่ยมันจะย่อยสลาย กลายเป็นอ่าปุ๋ยให้กับอ้อยอีกทีนึงนะครับแล้วก็ป้องกันหญ้า ไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ อ้อยมันจะขึ้นเร็วกว่าอย่างนี้ครับเอาหญ้าไม่ยากถ้าหากว่ามันไม่เยอะครับเราเอาเอาอาจจะใช้จอบก็ได้ครับแต่ถ้าหากว่ามันเยอะเกินไปเราก็อาจจะใช้ยาพ่นพ่นแค่ครั้งเดียวจบนะครับเพราะว่าอ้อยมันสูงแล้วหญ้าก็จะไม่ค่อยมีอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เรานะครับประหยัดต้นทุนในการเอาหญ้าอ้อยนะฮะ แล้วเทคนิคง่ายๆก็คือเราใช้ปุ๋ยน้ำ ในการดึงอ้อยในการฉีดอ้อยบำรุงใบอ้อยขึ้นมาครับยืดข้ออ้อยให้เร็วที่สุดนะครับแปลงนี้ครูแม็กก็พ่นไปแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะปกติเขาให้พ่นสิบวันครั้งแต่ครูแม็กพ่นนะครับยี่สิบวันเพราะว่าบางทีก็เกือบเดือนเพราะว่ามันไม่มีเวลา ถ้าท่านไหนมีเวลานะครับสิบวันครั้งเนี่ยโอ้โหอ้อยมันจะงามระเบิดเถิดเทิงเลยพ่นไม่เกินสี่ครั้ง ถ้าได้สี่ครั้งนี่สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วในการพ่นแต่ส่วนมากมันไม่ถึงอ่ะเพราะว่า อ้อยมันท่วมหัวก่อนมันเข้าไปไม่ได้ครับเข้าไม่ได้นะฮะ นี่ก็คือวิธีการรักษาหรือว่าดูแลอ้อยอ่าตอนะครับเออเวลาเราสูงขึ้นมาพอต้นฝนนะครับเดือนนี้เดือนพฤษภานี่เราก็หว่านใส่ปุ๋ยครับหว่านเลยหว่านเลยพยายามครับใช้ปุ๋ยเกรด เอ นะฮะปุ๋ยหว่านแค่รอบเดียวจบ นะครับที่เหลือก็คือใช้ปุ๋ยน้ำพ่นเพื่อดึงข้ออ้อยดึงยอดอ้อยขึ้นไปครับเพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต เพราะว่าปุ๋ยน้ำที่ครูแม็กใช้เนี่ยมันใช้ได้ประมาณห้าสิบไร่ครับ ชุดเดียวเนี่ยครับใช้ได้ตลอดปีเลยครูแม็กปลูกอ้อยอยู่ประมาณสามสิบไร่แค่นั้นเองครับไม่ได้ปลูกเยอะแต่ต้องการคุณภาพครับคุณภาพเนี่ยจะต้องดีนะสำหรับท่านไหนครับมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการปลูกอ้อยไม่ว่าจะเป็นปลูกใหม่อ้อยตอเทคนิคการทำอ้อยให้ได้สามสิบตันต่อไร่ก็สอบถามครูแม็กมาได้ครับทุกคำถามครูแม็กมีคำตอบให้กับทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ